สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตรงท่าเรือนะฮะ ตรงท่าเรือ ท่าเรือหลักสามนะครับ ท่าเรือสามที่ อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนี้ ตรงตรงข้ามผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตลาดน้ำบ้านแพ้ว ที่เป็นโซนที่ไม่ได้ถูกไฟไหม้นะ ที่ไม่ถูกไฟไหม้ โซนที่ถูกไฟไหม้ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ นะครับ วันนี้เป็นวันที่แปด วันที่แปดนะครับ ก็คือเหตุการณ์ในส่วนของ ไฟไหม้ ตลาด น้ำบ้านแพ้วนะครับ ก็ ล่วงเลยมาประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งแล้ว ก็คือไฟเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ อันนี้ก็วันที่แปด เอ่อ ผมก็มาสังเกตการดูนะครับ มาดูในส่วนของ อ่า การปรับปรุงพื้นที่นะครับ หลังจากที่ เกิดเพลิงไหม้ไปนะครับ ก็มีการเก็บ เคลียร์พื้นที่ที่เสียหายนะครับ แล้วก็ คงจะมีการสร้าง อ่า พื้นที่ตลาดตรงนี้ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตลาดที่เป็นไม้เหมือนเดิม หรือจะเป็นปูน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าก็ต้องรอดูในส่วนของ เหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็มานั่งอยู่ตรงบริเวณ ตลาด เอ่อ ท่าเรือ อ่า ตรงท่าเรือ ท่าขึ้นเรือ ท่าลงจากเรือไหม ท่าขึ้นเรือ ท่าลงจากเรือนะครับ ของ ของตลาดหลักสามนะครับ ตลาดหลักสาม ก็ตอนนี้ก็ฝนตก นิดๆนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเลย นะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆ ผมก็ ยังมีความหดหู่นะครับ รู้สึกเสียใจและเสียดาย ในส่วนของบรรยากาศของตลาดนะครับ ที่ ที่เป็น เอ่อ ตลาดไม้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ถูกไฟไหม้ไป ได้หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ซึ่ง ผมก็จะหาดูบรรยากาศเก่าๆอย่างนั้นก็จะยากละ ตอนนี้ผมก็เลยมาทำการบันทึกนะครับ บันทึกภาพเหตุการณ์ที่เป็นในส่วนของตลาดบ้านแพ้วและเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ที่จะเป็นในรูปของ การเปลี่ยนแปลงนะครับ จากของเดิมที่มีความเสียหายเราห้ามเขาไม่ได้ละ อันนี้ จะทำการปรับปรุงขึ้นใหม่ จะเป็นรูปแบบไหนยังไง ผมจะทำการถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปแล้วก็ทำคลิปนี้ไปเรื่อยจนกว่านะครับ อ่า รูปแบบของตลาดเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม ถ้ายังไงแล้วเนี่ยผมอ่ะ ฝากเพื่อนๆการติดตาม เดี๋ยวเรือมานะครับ บรรยากาศนะฮะ เย็นๆอย่างนี้หาดูได้ยากที่กรุงเทพก็หายากนะครับ มีที่บ้านแพ้วเนี่ยนะฮะ ว้าวเป็นไงฮะ ฝนตกปรอยๆด้วยตอนนี้ นะครับ นี่เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงกว่าๆแล้วครับ ก็มีการ เก็บขนของที่มีความเสียหายออกไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็คนงานก่อสร้างอะไรต่างก็กลับบ้านหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเวลาห้าโมงเย็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆทำการติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่อง yakuzap นะครับ ช่อง yakuzap ทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ อ่าเพื่อนๆได้ชมรับทราบในส่วนของข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงแล้ววันนี้ผม ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ